ทั้งเบ็ดพอเจ้าอยู่พุ่นต้นบักละมุด
ที่ต้นละมุดปะ อันนี้เบ็ด อุ๊ยแม่ป้าหนูขอโทษจ้ะ
เอ้ย มันก็ใส่ได้อยู่
อัน โอ้เบ็ดเขาขี้เมียง
มันเข้าสนิม
ปลามันกินแล้วมันสิเป็นบาดพยักบ่นี่บาดทะยักบ่นี่ ลองเบิงจะดูถูกมันได้เห็นว่ามันน้อยๆนี่
เบ็ดกับซึมันคือคนเนาะ
<laughs> ลองเบิง <coughs>
ได้อีกแล้วปลา
อุ๊ย ปลา ได้ปลานิ่นหวะ เว้ ใจของชัดชัดอันไหนอ่ะ
แล้วปลานิลใหญ่
อืม
ในกล้องบิด มันจิบ่หักบ่พี่
อุ้ยตด เอาก็ลองดู ฉันจะเอาตัว
ใส่เอ็นอยู่ใส่ปะเนี่ย มันบ่มีเอ็น
ฮะฉันจะเอาตัวซ้ำฉันแม่ฉันไม่ได้เอาตัวใหญ่ตัวโต
มันบ่มีเอ็น
เออใส่ให้แน่เอามันคือของหยา
ของฮอตตีนดูแล้วของหางจากไปเด้อ
โอ้ยเนาะ
จับใส่เอาแล้วขี้กระเดียนเนาะ
โอ้ย เบ็ด
เวลาลงเป็นกองอยู่ผลไม่ใช่พี่เจ้าอ่ะ
บ่แล้วมันสิตกทั้งคนทั้งอันนั้นแม่หนู
บ่ถูก
หืม
เนี่ยแล้วดื่มไปแล้ว เอาขนมบอก
สวัสดีค่ะน้องอินทร์สวัสดีน้องอุ้มอิ๋มลิงน้อยแสนซนนะคะ เบิงข้าเจ้าตกป่าได้บักหลายสวัสดีน้องทานน็อตครับ มื้อนี้บ่ได้ซ้อมล่ำจ้า
หาอยู่หากิน
เพราะว่า
สวัสดีนะคะ หลังจากที่
หาอยู่หากิน
เฮากินข้าวกิน
มีแต่พูดสวัสดี
โอ๊ย
แล้วแล้วพี่น้องเด้อ
ตกน้ำของอันซะ
ตกน้ำเดียวเฮ็ดจังไดนี่
นะคะ เราจะมา เฮ็ดคลิป
ขวาน้ำบ่ทัดเด้
เบ็ดกันเขาเรียกว่าตกเบ็ดกันนะจ๊ะวันนี้เราจะได้น้อยได้มากเท่าไหร่เราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวหัวก็มาเปิดคลิป
เตี๋ย
อีบ้าเนาะ
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวหัวก็มาเปิดคลิปเราก็ไปตัดต่อเอา
เออซ่องใดซ่องใดบอกพี่น้องเขาเนี่ย
TikTok ของโอตัวกลมแล้วก็ YouTube ก็โมโลเดียวจ้า พี่น้องเข้าไปติดตามให้ด้วยพี่น้องด้วย
เออกดติดตามให้แน่พี่น้องนะคะ
โคก
เอาใส่ขี้เกียจเดียนให้หน่อย
จับใส่
ไม่เอา จับให้แน่
แตงโมแตงโม
เออแตงโม
แตง อุ้ยหมากไม้เหรออยากกินน่ะใครจะมา
มีคนซื้อมาให้
อุ้ยอยากกินหมากไม้อะไรก็ได้
อยากกินลองกอง
หมักโม่หมักล้องกองหมักองุ่นหมักอะโวคาโด
ว้าวบักอะโวคาโดเบิ่ง
เหี่ยว
นี่เขาเอิ้นมานอนเทศกินเนี่ยนี่นั่น
อยากกินอะโวคาโด
เด้อพี่น้องแม่เย็นแล้วมากินอะโวคาโดคือหยังแล้วจนหายคอยไปซื้อให้พี่น้อง
อะไร เอาได้ระบบเบ็ดหน่อย
พุ่น นอนเสยเตยไว้ถ่ายคนลกมันผมงอกให้อยู่พุ่นน่ะ
อันอีจากอีโลกหัวงอกกา
ใส่เบ็ดเนาะขั้นเบ็ดไหม
คือบอก
กินอิ่มกับบ่สม
โอ้ย หนังทองมัน เนี่ย
หากก็กินแกงหน่อไม้แล้วค่ะพี่น้อง
แล้วถ้ากินแกงน้องไม่แซ่บๆ
เจอเบ็ดหน่อย
เออ
แท้ปากค่ะ
อยู่ผู้ถ่ายใช่ไหม
เอาใส่ให้สันแน่
เดี๋ยวจ้า
โอ้ย
ใจรุ่มๆ
สิโลกอายุใจเย็นๆอยู่นิ่ง
พุ่น
ใช่ระบบนี้
บอกกดต้องกดตรงนั้นอ่ะอย่าพึ่งนะ
กดอะไร
เดี๋ยวจะบอก
อืม ยินกล้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
โอ้ยกล้วยนี่
สวัสดีน้องโก้สักกลินค่ะ
โอ้ ย
เอา เธออย่าดูถูกเบสสันนะ
ไปทุกคน นั่นเนี้ยไปง่อยน่ะนะมันจะเสียลงได้กะว่านี่มาเอาเบ็ดจะมา
เดี๋ยวพี่อะไรลืมแล้วกัน
มันของยังอีก
อุ๊ยมันสิตก
เลยมันสิพาจมมิ่มมิ่ม
แมนมันสิพาฉันจม
มา
น้ำ
ก็เดียนมาตรงไอ้ดู
มีขี้กระเดียนเป็นเหยื่อล่อนะคะ
โอ้ไปจะอยู่บ้านเนาะมึงกันดวงเบีย
ดวงเบสมันก็เป็นอัน
ขั้นบิดกับจนขอบ
ขี้สนิม
คือเจ้าของ
เดี๋ยวอย่าดูถูกมัน
เด้ง้อยหญ้าเนี่ยเอาเงะ
<laughs>
ข้าวไปง้อยนั่นน่ะ
งอยย่า
มันบ่จมดอกตัวท่อหิน
จมกับบ่จมโลกดอกเนาะ
เออ
เพราะที่ความดังนี่ละ
บ่ละกะย่านปลามันตอดหืมฉัน
เฮ้ยนั่นละมันไม่ได้ตอบแค่นึงเลยถามเหรียญใต้น้ำเด้อ
เว
เนาะ
้
จะได้กันว่าถ้าอย่าไปเล่นน้ำน้ำไม่เย็นนี่ครับ มันหยามเนาะ
เอาแม่เจ้าคือหัวคักแท้
เอา
อืม โอ้ยมันก็สิบ่ได้อึดอยากปานนั้นตัวดอกนอหนู
นั่งป้าหญ้านั่นน่ะ
นางง่อยปลาหยานี่นะ
โอ้
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เจ้านี่คนกับเบียดตามกัน
มัน
มันต้องได้
ป่ามันอยู่ป่าหญ้า
เออ
หาไทย
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเสื้อโลด
ถ่ายยัง
อย่าง
กินแล้ว
ถ่ายให้หน่อย
มาหนึ่งสอง
ถึงบาทเดียวเบ็ดหัก
นี่นะคะเราจะมา ขี่กระเดียน เขาเรียกว่าไส้เดือนนะจ๊ะเราจะมา
เราจะมากิน
เราจะมากิน
อยู่หน้าแม่เย็นค่ะพี่น้อง
อร่อยนะ
จะแม่นดีคักพี่น้องเอ้ย
เราจะมาใกล้ๆสิ
หน่อไม้กะซับกินเบิ่งนึงหันพี่น้องซับ หน่อไม้นะคะมาแกงแล้วก็
อิ่มท้องแล้วแล้วมาห่อพร้อมเด้อน่ะ
อันเก็บเห็ดเฟี้ยงพี่น้อง
กินได้พอ
เห็ดเฟี้ยงก็ขึ้นเองโดยธรรมชาติพี่น้องแกงใส่บัดนี้
นี่นะคะ ไปกันนี่
อ้วรั่วอยู่โอ้ยกินอิ่มแล้วมาตกเบ็ดบัดทีนี้
เลี้ยงปนลวกผัก
ปนลวกผัก
โอ้ตอดเบิดแล้ว
ปล่อยให้มันลากไปคือของผมนั่นน่ะ
บอ
สวัสดีคุณแม่มนนะคะ
ใช่หลายๆ
ใส่เครื่องตูมันนี่ละ
อุ้ยเห็นบ่มันตอดของฉันอยู่
เอา
เอา
โอ้ยดีใจน้ำเด้อ
อุ้ยมันตอดอยู่เห็นว่าเด้
ได้ก็ใครแน่จังดีใจ
ว้าว อุ้ย
อุ้ยบอกเหมือนกัน
ร้อนจ่อย
หล่อนจ้อยหล่อนจ้อยของฉัน
อีสมโอเฮ็ดจังได๋ให้ปลาล่อกิน โอ้ ผู้หมานค่ะ
บ่หมานบ่หมานหมานตั้งแต่ผัวเขา
เอามันก็ มันก็สิคือคนนั่นล่ะหนู
<laughs>
หนูกับบ่มานคือกันเพราะว่าหยัง
บ่หมานบ่หมาน
อันไปเหงื่อล่อมีแต่ให้เขาอันล่อกินเหงื่อเจ้าของ
มิแต่ล่อกินเหงือเอาเหงือไปล่อมิแต่เขาล่อกิ้นเหงือ
เอ ย
อะไร
ต่อมาอีกทางค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เป็นบ่เนี่ย
พระเอกชัดก็ได้
โอ้ เราจะเฮ็ดน้ำ
โม่ให้แม่ป้า
เดี๋ยว ถ่ายให้เขาก่อนนะ
เติมเงินอย่างน่ะ
เติมเงินเขากี่ว่าเลียด
ว่ามันป้าคือใส่กี่ว่าเลดว่ะ สรุปกับว่าใส่อยุกินเลย
คนละครึ่งเนาะ
โอ้ป้าจะใส่คนละครึ่ง
อุ้ย สวัสดีค่ะพี่นัทมาเด้อมาเด้อ
จับมา
มาเล่นน้ำจากมือเด้อค่ะพี่นัท
จ้า
เอามันคือบ่ตอดเหงื่อฉันบัดที่นี่คือมิดซีรีอยู่
เอาโยกขึ้นเบิ่งแน่
จ่อปากให้เนาะ
นั่นแหม่
ที่สองแล้วได้นี่
ที่สองแล้ว
ที่สองแล้ว
สายเบ็ดกันหน่อย
มัน
เสียบไว้เสียบไว้ก้อม
บ่ อุ้ย
ดุมลง
ถ้างั้นมันก็ไม่ถึงตัวหน่อย
เจ้าไปเสียบไว้ไกล
เอา
ได้อีกแล้วปลาเข็ง
อุ้ย อุ้ยปลาแข็ง
เห็นหยังคือโตใหญ่แท้
ปลาเข็ง
อุ้ย
อันนั้นแต่ผู้หมานเนาะ
วิซ้ำขาพี่โม่เลย
อุ้ย อืม
ได้ปลา
เอาขึ้นเอาขึ้นนะ
ปลาที่โอก็ได้โตใหญ่แท้
เอาเอา
โอ้วันนี้
ยังไง
โอ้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 
ปลาที่โอได้โตบักใหญ่นึง
เอาออกไปข้างนอกคุณไหม
อืม โอ้ย
ตายมึงเบาหวานขึ้นมึง
ดูยังไงไข่ลูกไส้เห็นติดน้ำไหลไส้
หน้าแดง หน้าแดง
เห็นสูงว่ะ
ดีใจ
บักอะไรเห็นปลาเข็งเอาปลาใหญ่กับทิมปลาเข็งหน่อย
ย่านไอเห็ดปลาหลุด
พี่
เฮ้ยของเขายังอยู่
นี่ยังยายังอยู่เราเอาลงไปใหม่ลงไปใหม่
อืม
เรื่องก็กินล่ะ
พี่นัท บัว
กินเงี้ยซะละซะเนี่ย
<laughs> พี่นัทบอกว่าเดือขีดตมใส่ไอ้หม้อแน่ว่าสันว่า
เอาจะไปดึงใจหนูเฮ็ดหยัง
เราเขามา
หนูนั่งให้กำลังใจ
ปล่อยมันลากไปเลย
จักหน่อยก็มีเวียกแล้วเนี่ย
ฮะ
ลุกงอก
จักหน่อยก็ได้เวียกแล้ว
ได้เวียก
ลกงอก
ได้อีกแล้ว
ลุกหรอก
ว้า
ปลาน้อยน้อยน้อยหลายน้อย
เห็นอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้ปลาชัน
หลาย อันนี้ปลาน้อย
เบา
น้อย
บ่เอาปลาน้อย
ว่ามัน
เบา
นิด
ไปเชงไหม
นิดหน่อย
ไม่ได้กินน้ำเจ้าบ่
พี่นัทบอกว่า18พ่อกันเด้อพสันว่ามาเด้อพี่นัทโอเค
โอเคเลยค่ะ18เจอกัน
เจอกันค่ะ
มารับไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
<laughs> โอ้ยไปกินร้านพุ่น
นั่งเป็นหมองมันก่อน
ว่ามันยังไม่ของต่อมา
เฮาสิบ่ได้ความทงไปบักไกลบ่หนู
ยกขึ้นแล้วก็ย้อนลงไป
ที่แปดห้าอยู่ใส่
วัน18นี่บ่ มาเล่นน้ำมัง
เดี๋ยว
มาเล่นน้ำกันเด้อค่ะพี่นัท มาฟังล่ำน้ำกัน <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยบ่แมน
เหยียบค้ำเบียดเจ้าของ ขาดตอด
<laughs> โอ้ยมันบ่มีแล้วมันกินแล้วน่ะ โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเจ้าของเฮ้ย
<laughs> เอาคือหัวแท้
เอาก็หัวเต้น
คันได้หัวให้คนนั่น
ใส่เบ็ดไว้นะ
ก้อมเจ้านี่เจ้าเอามาเสียบนี่ใส่เนี่ยน่ะมาเสียบไว้นี่
เอา ใส่ให้แน่โม่
เจ้าอย่าไปเสียบใกล้หมู่
ไปเสียบเอาละเนาะเนี่ยว่าเจ้าของบ่ได้ย่านปลาเค็ง
อุ้ยโดนตกใจเบิด
พี่วีห้ามพังความนะ
ว่าเอาน้ำใส่มันแน่
ลากไปเลย
เอามานี่ของเจ้าของ ไปเอาเบ็ดพ่อเยอะๆกันนะ พ่อเยอะเอาไปใส่วะ ขั้นขั้นขั้น สวัสดีน้องนกระดาฟ้าอุบลค่ะวันที่1 ตุลาพอกันเด้อจ้าอยู่อุบลโอเคค่ะพอกันพอกัน
นี่มันบอล
<coughs> พระเอกชัดเล็บบ่ได้
ได้ ถ้าไปเอาอันถุงเขียวมาแล้วก็ตึงมาติด
ถุงเขียวหยัง
ติดได้ไหมสู
บ่มันสิได้ปลาซิว
โอ้
ถุงเขียวอันหอยอยู่นั่นน่ะ
ใส่ล่ะถุงเขียว
เห็นบ่อยู่โกบะคำ
ตายให้บ่ค่อยมีอยู่
สวัสดีพี่ ใหญ่เฮา
เขียวเขาบักคำเห็นไหมครับ
อ๋อถุงเงี้ยอยู่
พี่หยังก่อหือ
ใช่อ่ะ
หือแม่ ซื้อหยังก่อพี่หยังก่อหนูจำซื้อบ่ได้
อยู่ไส
พี่อัน ที่อันร้องเพลงกับจากวันแข่งเรือแหม
สังว่าน
ไอ้ไล่
เออพี่ไล่เออคิดออกแต่สังวานสวัสดีค่ะพี่ไล่ โอ้มวนแถนอมวนอยู่พี่ไล่มาเด้อ ถือว่าให้แน่ไปเอาเบ็ดก่อน
เอาเบสมาเพียน้ำแน่ สวัสดีค่ะ58 59คนนะคะ
สูสิบ่ได้กิน
กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร แล้วมันป่าฟังหยังบ่เห็นบ่เดี๋ยวนี้กูลงมานั่งตั้งใจเบิ่งเฮ็ดจังไดจังค่อยบ่พากันซีดได้จักตัว เลยบ่ได้ห้องเลย ของป้าปลายผ้าเรา
สิสิบักเอาบักข้าวสิ
<laughs> เนี่ยป่าเบี้ยเนี่ย
มันบ่มีกินแล้ว
มันเบิดข้าวแล้วเนาะ
ได้ติดบ่เป็นบ่
สวัสดีพี่ยาวนะคะ สวัสดีอนุชา สวัสดีพี่ยุรนันท์สวัสดีคนมันสวย เด้อค่ะ เด้อค่ะ
เราจะมาหากล้อง
ตอดยัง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 นั่นตอดแล้วพี่น้องจ๋า
ตรวจสอบเบิ้ง
ตอดแล้วไปไปไปแม่
ขาดบ่
ลากแม่
ใส่ลงไปใส่ลงไปแล้วไม่ได้เนาะ
เว้ยมันถือ
ลากลากโอ้ยตอดเล่นซื่อๆเด้อ
นั่นน่ะเสา
แต่ก่อนเป็นยกเนาะโอ้ยมวนหมด
ตาย ปุ๋ยอยู่ใต้ดาบพี่ โทรศัพท์ตกน้ำจม
บออันรุ่นนี้เขาจมเขา
กันน้ำเยอะ
กันน้ำ
แล้วมึงกันลงไป อันถุงก็จะมาจักปีแล้วกูย่านเห็นตั้งไงมัน
โอ้ยใหญ่กูไปเอาเวียดใหญ่มาละวานเนี่ย
โอ้ยต่ำกูบักเผา ใส่มันก็
26 ตุลาเจอกันที่น้ำเกี้ยงศรีสะเกษสิเก็บลำไยไปฝากจัก20 โล โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณลวงหนานะคะสำหรับบักลำไย20 กิโล
ใครเอาถือมาอย่างมันอยู่พุ่นไหม
ก็ให้น้องชาติเดใส่ให้ผู้เขาบ่ายได้
ผมมาจะเบียดก่อนตัว
สมล่มซาเกินน้ำมาสั่นเขาออกห่วงเป็นพวงกลม
มันเป็นเบ็ด
ถือกสายลมลมเป็นลาว
ใส่
มันต้องปั้น
จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่ป่ามมาคือบาดอกผัดแห้งสาวหน้าหัวใจแรงคือหอดเบาดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ
โม
เฮ้อ
ลูกเจ้าคือเว่าคาแท้
มันว่าจังสันล่ะ มันว่าให้เอี้ยเว้าไปทั่วทีบทั่วแดน ใครแต่มันนั่นอสออมสอมน้ำเอี้ยย่ามบ่มีผู้ใดเอ็นเล่นน้ำเพลินอุ้ยปลาเข่งอีกแล้ว
เอาทางไหม
เย้เย้เย้
เอาอันนี้เฮ็ดจังไงเอา
เอาบานเนี่ย
โมเมนเอา
เอาออกเอาออกเย้ยเอาออก
ทิมลงไป
เออ
อาทิตย์เบ็ดไหม
ทางนั้นได้ปลาเข็งอีกแล้วย่าวิจะได้ไหม
ก็งัดคืน
นี่คือย่าวิจะได้ไหม
อันพ่อแล้วก็งัดคืน
ปาดปลาเข็งปลาเข็งว่ามันตัวน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวบักใหญ่หนึ่งเด้อค่ะ
แม่ไข่สิ
แม่ไข่คือสิเย็นดีเนาะเย็นเย็นพี่เกินเบิ่งแต่แม่ใหญ่เย็นแล้วนอนพุ่นน่ะ
แกะรถแกะรถครับ
ป๊าดอภัสรามาเองว่าซั่น
เบิ่งเสียวตัวใหญ่ๆให้เบิ่ง
เออเอาสิท่าเบิง
กันแท้ มาแม่
มานี่
เฮ้ย
เอางานนี่ออกก็ได้บ่
ปั๊บ
บ่นี่
สิมาสิน
สวัสดีพี่พักขี้ในนะคะ
นี่แม่งานนี่เขา
โอ้เกิดมันก่อตากกู
พูด
ปลาอีหยังอ่ะ
อันนี้ไง
เอาตัดออกไปแม่
ตัด ชิดไต
เอามีดมาตัดมันแก่แล้ว
ยี่จุทั้งแสนไม่ว่ายี่หมอ
บัว
ใส่มันไป
เกิดเป็นงูขึ้นมาบัดนี้
ไรมันเนี่ย ไรมัน
หาชัด
งอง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 งงูนี่ล่ะเขาว่า
ตอนที่ชัดจะมางูต่อ
ปลาหลายเนอบ่อึดอยู่อึดกินบ้านย่ายเย็นว่าซั่นจ้า ระวังปลาดึงย่าหวีลงน้ำนะคะ เสียชมพู่เห็นตอนใดกับมิแต่นางย่ายนี่ว่าซั่น <laughs> พี่นัดว่าเสือชมพู่มิแต่นางเนาะเห็นย่ำใดก็ได้ว่าซั่น
แล้วนี่น่ะ
เอาเจ้าที่หูจะไหนว่ามันนั่นกินบ่กินอะไรใหญ่
จักแล้วล่ะ
เจ้าที่หูจะไหน
งูมันก็สิดึง
โอ้ยถอดผมออกนั้นเบิดชุดไว้เนี่ย มันก็เตือนผมเหมือนตัวเนาะ
พบก็ใหญ่พด
เมียดทอนอยู่ก้อย
ปากจนว่าตาเรียก
เบ็ดก็ใหญ่ก็หมู
ไหนบอกว่า 49 49นี่มัน56ชัด
เบิ่งดูผู้น้อยๆเบ็ดใหญ่ก็หมู
เอามาหัวลอยอแยกกูคักแน่แต่สู
กันในหัวทับคนเนาะ
ใช่เป็นสมโอ ผู้น้อยๆจังได้อยากจะบ่คัก
เอามันคือบ่ตอดบ่เติดหยัง
เอาใส่ขี้กระเดียนไป
ๆ อันน่ะมาดู
มันคือบ่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้นคือซื่อๆอยู่
ตื่นเสียงหัวอยู่ โอ้ ตายเงียบ
จังน้อยบ่หมูก็สิซิดอันถืออีกโม่
จิรกรว่ามานะโมติว่าซั่น
นอนแล้วบ่
จิรกรหัวกระเตือน เอาลูกชายกูคือมิดแต่สู
คนจะนีแรง
ปลาเลยบ่ใกล้
ป่าบ่ไกลมันจะมีไกล
ทุกก็มาจุ่มกันอยู่
เห็นปะคันผมอยู่พุ่นแล้วก็ไปอยู่นำไหมคันผมอยู่แล้วก็มานำไหม
เดี๋ยวตอดอยู่ตอดอยู่เราก็ตอด
ไอ้ผมเห็นเบ็ดสีแดงแล้ว
เออเล่า
กูมันอยู่กันใต้กูเลย
อยู่ไส
อยู่ใต้เถียงน้าน่ะ
ไปเอา
เอาถึงไหนวะ
เนี่ย
ค่อยๆย้อนเบ็ดไปแล้วก็เคลียร์กันนะ
เอาของอีชัดตอดแล้วบ่มันเบิดแล้วบ่หั่น
มันขอใต้น้ำเลย
โอ้ย
อ๋อมันคือเงียบ ฉันว่าจะเอาตัวใหญ่ๆไหมมันบ่ดึงบ่ดึงบ่ตอด
เอาขึ้นมาใส่เงียไหม
เนี่ยมันมีอยู่
ดึงขึ้นมาเบิ่งดู
หรือว่ามันเป็นปุ่มเป็นงน
เอาปลาจนกินเบิดละแม่สัว
โอ้ย
สะพอ สะพอสะพอมันนั่นกูว่าอยุป่ามันตอดเป็นตะกินแล้วนะกูว่ามันบ่ดึงขึ้นจัก
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นมา
เอาคืนแล้วก็ปล่อยน้องออก
โอ้ยหนอโอ้ย
พี่วิระวังปลาดึงลงน้ำนะคะมาสั่น
โอ้
ย่านอยู่
ก็บ่ใหญ่ก็นี่แต่ก่อนเนาะ
<laughs>
พอมันบ่ดินบ่เท้าหรอกเนาะ อย่าดิ้นอย่าดิ้น
น้องมาร์คพี่ น้องมาร์คน้องมาร์คยุพุนน่ะ น้องมาร์คยุพูนน่ะเห็นบ่อันทรงดำๆเสียแดงๆทั้งพุ่น
อุ้ยขอโทษ
คืออยากหัว
ไง
อุ้ยอุ้ย
นี่หยังล่ะ
ดึงขึ้นไหม
มันไปไป
<laughs> มันไปไป
ไปทำไม
มันบ่ไปแล้วมันพันไปมันหมุนเบ็ด
โอ้ยใส่ยากโคตรเว้ย
เดิน
เออ
เอาย้อนลงมา
ไปไหน
ไปนี่ ไอ้โทรศัพท์ไว้ในลงเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็วางขังก็ฟังมัน
ใส่มันอยู่ใส่
อยู่ใต้เคียงนะ
มันติดป่าหรือบ่ ไม่อายนกกาฟ้าดินบ้างเลย
น้ำเลิกหมด
เอาไม่เคลียร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุขคนกันละกันค่ะ
บนเลิกแล้วตัว
เบิ่งอีปานลูกเขาเดามัน มันเดาเอี้ยยี่ดอกไปสั่น
แล้วโยมบ่ได้แม่ ถ้าได้ซ้ำนั่นตัว ของพี่วีมันก็มีคนมีตอดแล้วได้หั่นน่ะ ไปแล้วได้หั่น ค่อยๆดึงเบิ่งดูล่ะ
ได้แล้ว
โอ้ย
ไม่กินอ่ะ
<laughs>
หลุด
เบ็ดมันของกันอยู่นั่นนะ
เสียงหัวเราะเธอนัวแห้งยาวีจังแม่นนางอ้าว่าซั่น
มันบ่กินเบ็ดฉันย้อนโอนเท่าไหร่
โอ้ยมันกินแปลกๆ
แม่ เอ๊ะ
กินขี้กระเดียนก็เป็นจังซี่
เพิ่นแฮงกินเพิ่นแฮงกินอันปลาแดกสีกปลาแดกไปเด้ก็สิกินไปทั่วตัว
สลี
มาแล้ว
ได้ไหม
นี่ไง
ปากก็บ่ได้ได้แต่เบ็ด
เว้ยได้เวียดคืนมันดีนะ
หาใหม่นะ เฮ็ดขั้นมัน
ยัง
เออตัดเอามีดมาตัดโอ้
โอ้ยฉันว่ามันเป็นน้ำเบ็ดล่ะเอามีไปซะ
ตัดเลยตัดเอาเลยได้อยากได้ขั้นใดน่ะ
เปลี่ยนเอาไหม เอาไหม มันเป็นเพราะเบ็ดแน่นอนเลย
ไอ้ตัด คันใหม่พี่วีนี่ พี่เบียดอยู่นี่
เอาแบบ มันบ่กินเลยแหม่ มันบ่อือบ่อือใดๆทั้งสิ้นเลย
ก็มากินนะ กินให้กูดู
ป๊าดฝูงปลาเข็งแหม
ตาเด้อตาเด้อตาเด้อ
เลิกเลย ปัดเฉลยตัวนี้ตัวนี้นี่
ฝูงปลาเข็งอยู่นี่แม่นเบิดเลยนี่
เดือนบ่หัด
ขนาดเปลี่ยนเบ็ดก็ยังบ่ทันได้ได้นะหนูนะ
ล่อมันเอา
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
บ่ต้องปล่อยมันหลากเลย
ไปละบานเนี่ยไปแล้วจ้าโอ้ยก็มาตอนแห้งแท้
เห็นบ่
เอา
ไม่กินไม่กิน
จมแต่ว่ากินต้องปล่อยมันลาก
ตอดแห้งคักแท้สู
โอเคนะตอบยังไง พี่ไปเอาทางชีวิตเรียนทางนี้
เบิด
มันต้องมีแหละ
ทางชีวิตเรียนทางนี้
แบตยาเหลือ20%
โอเคหมดเลย
โอเคเด้อค่ะพี่น้องคะเราต้องค่อยเป็นพ้อกันใหม่ในไลฟ์หน้า มันสิมีคนไลฟ์อยู่เรื่อยๆดอก
ระวังโดดใส่ด้วย
ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายสวัสดีสวีดัสค่ะ